สวัสดีครับคุณหมอ วันนี้ผมมีคำถามจากทางบ้านมานะครับ ผ้าอนามัยเนี่ยถ้าเราใส่นานๆแล้วไม่ได้เปลี่ยนเนี่ยเสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งจริงป่ะหมอ
อ่ะอันนี้ไม่จริงนะคะ ไม่จริงนะคะ
อ้าว
มะเร็งปากมดลูกเนี่ยเกิดจากการติดเชื้อไวรัส เอช พี วี นะคะ ซึ่งเป็นเชื้อที่เป็นหนึ่งในโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ ต้องมีเพศสัมพันธ์มาแล้ว มีคู่นอนหลายคน อันนี้ก็จะเป็นหนึ่งในปัจจัยเสี่ยงของการเป็นมะเร็งปากมดลูก ส่วนเรื่องที่ว่าไม่เปลี่ยนผ้าอนามัยบ่อยๆ ไม่ได้เป็นความเสี่ยงในการเป็นมะเร็งปากมดลูกนะคะ อันนี้ไม่ต้องตกใจ
อ้าว
สำหรับสาวๆคนไหนที่ประจำเดือนออกน้อย ทั้งวันเลยได้แค่ครึ่งแผ่น ถามว่าต้องเปลี่ยนไหม จริงๆ ถ้ามันไม่ได้รู้สึกว่าเหนอะหนะอับชื้น ก็สามารถเปลี่ยนได้คือหนึ่งวันต่อหนึ่งชิ้นเนี่ย จริงๆได้ไม่ได้มีปัญหา
และมันไม่ได้สกปรกไม่ได้เป็นแหล่งเชื้อโรคอะไรเลยเหรอครับหมอ
บางกรณีนะคะ ที่คนไข้ประจำเดือนออกเยอะมาก จนมันล้นและมันเริ่มชื้นและอันนี้เราก็จะแนะนำให้เปลี่ยนนะคะ ป้องกันความอับชื้นของน้องสาวนั่นแหละนะ เวลาน้องสาวอับชื้น ถามว่าเสี่ยงอะไรเสี่ยงเชื้อราค่ะ เชื้อราในช่องคลอดนะ เพราะว่าช่วงที่เราเป็นเมนเนี่ย ความเป็นกรดในช่องคลอดเนี่ยเสียไปอยู่แล้ว ก็จะเสี่ยงความเป็นเชื้อรามากขึ้นค่ะ
และบางคนเขาบอกมาว่าถ้าไม่เปลี่ยนผ้าอนามัยนานๆเนี่ยเสี่ยงต่อการติดเชื้อในกระแสเลือดได้เลยเหรอครับหมอ
อันนั้นน่ะจริงในกรณีที่เราใช้ผ้าอนามัยแบบสอด
ได้จริงๆเหรอครับ
มันจะเป็นผ้าอนามัยที่สอดเข้าไปในช่องคลอด เหมาะสำหรับคนไข้ที่เป็นนักกีฬาว่ายน้ำ หรือว่าชอบไปเที่ยวทะเล หรือต้องเดินทาง เช่นแอร์โฮสเตสเนี่ย บางทีเขาก็จะใส่แบบนี้ เพราะว่ามันไม่เลอะเหนอะหนะ แล้วมันก็จะไม่มีเลือดเลอะออกมาข้างนอกเลย ทำให้การเดินทางเดินเดินไปเดินมา หรือว่าการเคลื่อนไหวตัวเนี่ยสะดวกสบาย อันนี้มีข้อมูลเหมือนกันว่าห้ามทิ้งไว้เกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพราะเคยมีกรณีรายงานว่าเราใส่เกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วเนี่ย มันมีแบคทีเรียในช่องคลอดเราเนี่ยแหละไปเกาะอยู่บนผ้าอนามัยแบบสอด แล้วมันสะสมตัวเพิ่มขายขยายปริมาณเยอะมากจนย้อนกลับเข้ากระแสเลือด ทำให้คนไข้เนี่ยติดเชื้อแบคทีเรียในกระแสเลือดได้ค่ะ
อืมโอเคครับผมขอย้อนกลับมาเรื่องมะเร็งปากมดลูกก่อนนะครับมะเร็งปากมดลูกนี่มันอันตรายมากแค่ไหนอะครับหมอ
ปัจจุบันเนี่ยมะเร็งปากมดลูกเป็นมะเร็งที่ทำให้ผู้หญิงเสียชีวิตเป็นอันดับสองของประเทศไทย
โอ้โหเยอะขนาดนั้นเลยเหรอครับ
แต่นี่ดีแล้วนะคะ เพราะเดิมเขาเคยอยู่อันดับหนึ่ง
โหนี่ดีขึ้นแล้วเหรอครับเมื่อก่อนเบอร์หนึ่ง
อ่าแต่พอเรารู้สาเหตุแล้วเนี่ยว่ามันเกิดจากเชื้อ เอช พี วี แล้วมีการตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูก มีการให้วัคซีนเนี่ย ตอนนี้มะเร็งที่แซงเราไปแล้วก็คือมะเร็งเต้านม เป็นมะเร็งที่ฆ่าชีวิตผู้หญิงเป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทย ตอนนี้มะเร็งปากมดลูกก็คือเป็นอันดับสองค่ะ
ฉีดวัคซีนได้ด้วยเหรอครับ
ก็วิธีการป้องกันมะเร็งปากมดลูกนะคะ ปัจจุบันหัวนวัตกรรมไปไกลและ อันดับแรกเลยก็คือฉีดวัคซีนป้องกันใครมีลูกสาวลูกชายนะคะ ฉีดได้เลยนะคะ ก็ฉีดได้ตั้งแต่ อ่าเก้าขวบนะคะฉีดเก้าขวบเนี่ยจะได้แค่สองเข็มแต่พออายุเกินสิบห้าปีเนี่ยฉีดได้สามเข็ม
ฉีดให้เด็กเนี่ยนะ
อ้าวการฉีดวัคซีนต้องฉีดในเด็กค่ะฉีดในเด็กจะดีที่สุดนะคะเพราะว่าภูมิคุ้มกันเขาจะดีที่สุดแต่ว่าถ้าเกิดเราเลยวัยนั้นมาแล้วเอ้ยเราเพิ่งรู้อุ้ยมันวัคซีนมันเพิ่งเสร็จถ้าเราอยากฉีดตอนนี้ทันไหมถามว่าทันค่ะก็สามารถฉีดเพื่อเพิ่มภูมิคุ้มกันให้ตัวเองได้เลยอันนี้เป็นวัคซีนอะไรวัคซีนป้องกันการติดเชื้อ เอช พี วี ที่เป็นหนึ่งในสาเหตุสำคัญในการก่อโรคมะเร็งปากมดลูกเมื่อเราไม่ติดเชื้อ เอช พี วี การเกิดมะเร็งปากมดลูกก็จะน้อยลงมากๆตามข้อมูลเนี่ยก็คือการฉีดวัคซีนลดได้มากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยเหรอครับ
แต่ยังมีอีกขั้นตอนหนึ่งถ้าเกิดเราไม่อยากฉีดวัคซีนนะคะก็สามารถตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูกได้เนี่ยตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูกทุกปีนะคะเราก็จะสามารถรู้และเราก็จะรู้ตั้งแต่มันระยะก่อนเป็นมะเร็งซึ่งระยะปากมดลูกที่การเปลี่ยนแปลงก่อนที่จะเป็นมะเร็งเนี่ยโอ้โหมันมีเวลาตั้งสิบปีถ้าเรารักษาตั้งแต่ก่อนเป็นมะเร็งได้เนี่ยหายขาดด้วยแล้วก็ไม่ต้องตัดมดลูกด้วยอันนี้ก็คือจะสามารถป้องกันการเกิดมะเร็งในอนาคตได้ค่ะ
แล้วผู้หญิงคนไหนที่มีโอกาสเสี่ยงบ้างล่ะครับหมอ
ก็ผู้หญิงที่มีเพศสัมพันธ์แล้วเพราะเราไม่รู้ว่าผู้ชายเราผู้ชายของเราผ่านใครมาแล้วกี่คนแล้วเขามีเชื้อ เอช พี วี อยู่กับตัวหรือเปล่าเพราะ เอช พี วี ในผู้ชายไม่มีอาการค่ะ
อ้าว
อืมแต่ว่าเขาอาจจะนำเชื้อมาให้เราเนาะเพราะฉะนั้นก็ถ้ารักลูกสาวรักภรรยานะคะก็พาลูกสาวและภรรยาไปรับวัคซีนนะคะแล้วก็ถ้าไม่อยากฉีดวัคซีนก็แนะนำตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูกทุกปีค่ะ
แล้วผู้ชายต้องตรวจไหมครับหมอ
ตรวจไปก็เท่านั้นค่ะตรวจไปก็คือเขาก็จะเป็นคนพาเชื้อมาเฉยๆคือเขาหนึ่งไม่ก่อโรคไม่เกิดอาการนะคะอันที่สองการที่ผู้ชายเขามีเชื้อแล้วมายุ่งกับเราเราก็ไม่ได้แปลว่าเราจะติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันที่เราเดินไปเดินมาเราเดินสวนกับคนเป็นโควิดบางคนก็ไม่ติดก็มีอันนี้ก็คือขึ้นอยู่กับปริมาณเชื้อและภูมิคุ้มกันในแต่ละคนไม่เท่ากันค่ะ
อ้าวเหรอแล้วผู้ชายฉีดวัคซีนบ้างได้ไหมครับหมอ
ฉีดได้ค่ะสำหรับวัคซีนป้องกันมะเร็งปากมดลูกนะคะในเด็กผู้ชายหรือในผู้ชายก็ฉีดได้นะคะก็อันนี้จริงๆเป็นแคมเปญถ้าในประเทศที่เขาพัฒนาแล้วนะอย่างฝั่งยุโรปแคนาดาเนี่ยจริงๆเขาให้ฉีดหมดเลยทั้งผู้หญิงผู้ชายคือถ้าเกิดเขาลดการติดเชื้อในผู้ชายในผู้หญิงก็จะน้อยลงด้วยแต่ของในประเทศเราเนี่ยยังงบไม่พอนะเราฉีดเฉพาะเด็กผู้หญิงก่อนนะคะ
ทำไมอะหมอวัคซีนมันแพงเหรอครับหมอ
มันแพงค่ะมันแพงเข็มละตั้ง หกพัน กว่าบาท
เข็มละหกพันอ๋องั้นฉีดแค่ผู้หญิงก็พอแล้วกันนะผู้หญิงคนไหนที่ยังไม่ได้ฉีดก็ลองปรึกษาหมอดูนะครับวันนี้ต้องขอบคุณคุณหมอมากครับสวัสดีครับ